สวัสดีครับทุกคนพบกับ ABS อุนจิกับ Guild Abstract เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเกร็ดความรู้นะครับที่ อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือสกิลดาวเส้นทาง Gen 2นะครับก็ สำหรับดาวแรกนะครับ ก็หยุดพัฒนาแล้วนะ เพื่อนๆก็ต้องรีบ login เข้ามาปลดล็อกนะ มันถึงจะเดินต่อนะครับ ก็ดาวแรกเนี่ย <coughs> นะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ดูดิพลังผม 98 ล้านใช่ไหมพอใช้ดาวแรกแต่พอผมไปใช้ดาวที่ 2 เนี่ยนะพลังหายไปแบบหายไป 10 ล้านนะ แต่ว่าความแรงมาแรงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ใช้ดาวที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ดาว gen ใหม่นะ ก็ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมา แนะนำก่อนนะครับว่าไอตัวดาวเนี่ยนะของเดิมก็คือเราใช้นี่กันใช่ไหมรีไพ เนี่ยนี่คือดาวผมนะครับ ก็ เพิ่ง 5 ดาว 4 ดาวกันหมดแล้วนี่ก็คือแบบเราก็เล่นมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆแลกมาเรื่อยๆนะก็เต็มพอเต็มปุ๊บก็โอ้โหแม่งมา gen 2เลยนะครับ พอมา gen 2เนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ดาวนะ อันแรกคือดาวพิพากษานะผมจะเรียกว่าไอ้สีแดงนะ สีแดงนะครับ ก็จุดเด่นของดาวนี้นะครับ แรงมาก burst แรงมาก ดอกเดียวคือแบบ แรงจริงๆ ข้อเสีย cooldown นานมากนะครับ 60 วินาทีนะครับก็คือ 1 นาทีนะ แต่ว่าถ้าเล่นอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะ cooldown แค่ประมาณ 15 วิ 20 วินะครับ แต่ damage ก็จะลดลงไปนะครับ ส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นดาวสถานีนะครับ ดาวงานเลี้ยงพูดผิดดาวงานเลี้ยงเป็นงูนะครับ ข้อดีของดาวนี้ก็คือรีด damage ได้สูงสุดในระยะยาวนะครับ แล้วก็เหมาะกับสาย auto นะครับ และ สายสุลต่านก็จะเล่นดาวนี้กันนะครับ เพราะว่า แต่ไอตัว <coughs> ดาวงานเลี้ยงเนี่ยมันจะแรงกว่าก็ต่อเมื่อแบบตัวดาวงานเลี้ยงมันขึ้นไป1ดาวทองนะ ก็ปั้นระยะยาวเนี่ยดาวงานเลี้ยงสุดท้ายจะนำนะครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับ บังคับพระกับแท้งนะก็จะเป็นดาว ตัวดาวสถานีนะครับ ซึ่งมีผลกับพระในการฮิวด้วยนะครับ เพราะว่าพระฮิวแบบ เป็นสีแดงเลยอะแรงมากฮิวแรงขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าใช้ดาวสถานีนะครับ ก็ หลักๆมี 3 ดาวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดู อินโฟกราฟิกนะครับ โดย Presentation ตรงนี้นะฮะ ก็ พอดีว่าไปดูจากช่องของ พี่เชอรี่โรสมานะครับ ก็จะสรุปง่ายๆเลยนะครับว่า ไอตัว ดาวเนี่ยนะครับ <coughs> จะปลดล็อกเมื่อผ่านด่าน 85-4 นะใน Gen 2สำหรับผู้เล่นที่เล่นใหม่นะครับ ก็จะต้องถึงด่าน 85-4 ก่อนนะ ก็วางแผนเก็บพวกเศษเอาไว้ไปอัพ Gen 2 นะครับ ไม่ต้องไปแลก Gen 1 มันนะครับ แล้วก็ นะครับ ตัว Judgment Star เนี่ยหรือดาวพิพากษาเนี่ยนะมันแรงมากแต่ว่าข้อเสียนะครับ คือมันต้อง manual มันถึงจะแรงที่สุดแล้วก็ ในเซิร์ฟจีนเซิร์ฟนอกเนี่ยมันมีเมโลมอนที่เป็นอีกาแล้วนะครับ แล้วก็มันเหมือนมัน stack ขนนกแล้วก็จะแบบเพิ่ม damage ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องควบคุมด้วยมือมันถึงจะรีด damage ได้สูงสุดนะครับ แต่ก็เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับจะให้ดูว่า อันนี้คือไอ้สุดท้ายเนี่ยคือตัวคูณนะครับ ในระยะยาวเนี่ยไอ้ดาวงานเลี้ยงเนี่ยจะตัวคูณความเสียหายได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าต้องเป็นสีทองเท่านั้นนะต้องเป็นดาวทองนะครับเขาคำนวณออกมาแล้วนะ ก็ไอ้ดาวงานเลี้ยงเนี่ยเหมาะกับสาย auto นะครับเหมาะกับสาย auto ก็ปล่อยชิวได้ แต่ว่าไอ้ตัวดาวแดงเนี่ยอาจจะต้องแบบใช้การกดการ stack การจับจังหวะนิดนึงถึงจะรีด damage ได้สูงสุด แต่ถ้าไม่ manual มันก็แรงอยู่ดีนะครับ มันก็ค่อนข้างแรง แต่ในระยะยาวนะเขาบอกว่างานเลี้ยงแรงกว่านะครับ แล้วก็ <coughs> ส่วนเซตดาวอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ หลักๆที่จะใช้เนี่ยก็จะมีนะสำหรับเดี๋ยวผมจะให้ดูเซตของผมเป็นที่ผม test มาแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวดู ตรงนี้นะครับ ก็ ผมเนี่ยนะ test มา ตอนนี้นะครับ ผมใช้ดาวพิพากษาลงมังกรอยู่นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแรงมากนะครับ อย่างตอนนี้ได้ damage มังกรก็ได้ไปประมาณ 5.9p แล้วนะครับ ก็ ใช้ดาวนี้นะครับ ผมไม่ได้สนพลังนะครับ คือจะลดก็ช่างแม่งแต่มันแรงกว่านะครับ <laughs> ก็อาจจะดูพลังน้อยแต่ว่าจี๊ดจ๊าดนะครับ ส่วนเซตนะครับ ผมดาวแดงเนี่ยจะมี 2 เซตนะ ก็คือ ตัวการ์ดก่อนนะครับ เราจะใส่สมดุลสมบูรณ์นะครับ ตัวหลักเลยเนี่ยคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับซากพิพากษานะครับ มันจะทำให้ cooldown กลายเป็น 60 วินาทีนะครับ ถ้าใครเล่นสายแบบออกบ่อยนะ บางคนก็จะใช้สอบสวนอาญา ซึ่งมันก็จะแบบลด cooldown ลง 10 วินะ มันก็จะทำให้ skill ออกบ่อย แต่ว่ามันจะความแรงมันจะไม่เท่านะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับซากตอนนี้เขาก็ใช้ซากพิพากษากันนะครับ ก็แรงมากนะครับ ส่วนการ์ดอีก 2 ใบเนี่ย เซตนี้นะครับคือแดงตีนานหมายถึงผมเอาไว้ลงมังกรนะ ยิงได้สูงสุดก็คือ 4 รอบนะมันก็จบมังกรพอดีนะครับ ก็จะใส่ตัวที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือว่า คือมัน combo กับ คือถ้าสมมุติว่า cooldown เริ่มต้นแบบ cooldown ที่แท้จริงอ่ะมันบวกไอเนี้ยมันบวก cooldown อีก 30 วิใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมาบวกกับไอการ์ดนี้อีกนะครับ ก็จะทำให้ damage ในการยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะใส่ปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ Chain Reaction นะครับ ที่ผมใช้นะ แล้วก็อีกส่วนทางขวาก็จะเป็นนกกากับไอตัวท้องฟ้าคือจักรวาลนะครับไอแมวกาพูดผิด แต่บางคนนะก็จะใส่เติบโตพัฒนาตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถใส่แทนได้ อันนี้คือเซตแรก เซตตีนานไว้ลงมังกรนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งคือ Birds เซตนี้ก็คือแบบดอกเดียวขี้แตกนะแต่แรงแค่ดอกเดียวเอาไว้ลงพวกแบบเวลาไปแบกแบบดันที่แบบต้องตูมเดียวผ่านหรือว่าแบบเอาแรงดอกเดียวคิวมังกรแบบช่วยคนในทีมหรือช่วยท้าทายเก่าๆนะครับก็หรือเวลาลงแดนลับนะครับเซตนี้ก็จะแรงมากก็คือเหมือนเดิมครับทางซ้ายกระจกกับดาวใหม่อันนี้นะแล้วก็ใช้ Equilibrium นะครับสมดุลสมบูรณ์แล้วก็ซากพิพากษานะครับส่วนทางขวาเนี่ย เราใช้โลกาวินาศครั้งแรกนะมังกรแรงสุดนะครับแล้วก็ ตัวแสงเยือนชะตาเนี่ยมันเพิ่ม cooldown ขึ้นแล้วมันก็มา comp กับตัวนี้ combo กับตัวนี้นะมันก็จะทำให้ damage ขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงสุดแต่ว่าบางคนก็จะ เปลี่ยนตัวนี้อาจจะใส่เป็น Toy Box หรืออะไรก็ได้แต่ว่าผมว่าเซตนี้ก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับก็สำหรับดาวพิพากษานะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาเป็นดาวงานเลี้ยงนะครับผมเนี่ยปั้นดาวนี้นะตอนนี้คือผมกำลังปั้นดาวงานเลี้ยงอยู่นะครับดาวงานเลี้ยงเนี่ยก็จะใส่ fix แบบนี้เลยนะครับก็คือไอ้ตะลุงนะครับแล้วก็กระจกนะครับแล้วก็ การ์ดเนี่ยใช้เหล้างูทองนะครับส่วนทางขวาใช้เป็นอาหารอิ่มสุกนะครับ ตรงกลางก็เป็นดาวงานเลี้ยงธรรมดาแล้วก็นกกากับคอสโมนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะแรงในแบบระยะยาว มัน damage มันมาปลายแต่ว่ามันแรงมากแต่ว่าไอตัวการ์ดตัวนี้ครับการ์ดหลักคิดว่าเราจะต้องเป็น1ดาวทองก่อนนะครับถึงจะแบบเห็นผลค่อนข้างเห็นผลว่าแรงกว่าพิพากษานะครับตามที่เซิร์ฟนอกบอกแต่ตอนนี้นะครับเวลาลงอะไรผมก็ยังใช้พิพากษาลงอยู่ก็คือใช้เซตนี้ผมใช้เซตนี้ ในการลงนะครับก็แรงมากนะครับส่วนถัดมาดาวสถานีนะครับอันนี้เป็นดาวสำหรับ support นะครับ support ก็มีผลต่อการ heal เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ <coughs> อันนี้ผมให้ดูใน พอดีผมลงไว้ผมไม่ได้ทำไอ้นี่มานะครับก็ เนี่ยอย่างผมตอนนี้ก็คือใช้เซตนี้ใช่ไหมนี่หน้าจอมือถือเหี้ยมาก <laughs> นะครับผมก็จะใช้2เซตนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยถ้าสังเกตดาวใหม่นะครับมันจะมีผลต่อการ heal นะครับอันนี้คือ การรักษานะเห็นไหมว่า heal ไป 150M นะครับมีผลก็คือเขาใส่ดาวตัวนี้นะครับดาวสถานีแล้วเขาก็ใช้เซตนี้นะ เนี่ยเซตรูปประมาณนี้นะครับ Toy Box อะไรเนี่ยอันนี้ต้องลองไป test ดูนะครับสำหรับตัวพระนะครับแล้วก็พอดีผมถามน้องผมที่เล่นเบลที่เล่นพระมานะครับก็ฮิวไปแล้ว 108M แล้วก็แรงขึ้นเยอะมากนะครับเขาก็จะใช้เซตดาวเป็นเซตนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยตัว รูปเนี้ยลองดูรูปนะนี่นั่งล้อมวงกันกับรูปนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวไปดูในเกมก่อน ถ้าในเกมก็น่าจะเป็นรูป นั่งล้อมวงกันก็คือรูป อ๋อเดี๋ยวใช้ก่อน ก็คือรูปนี่นะครับ ค่าย supply แสนสบายนะครับ แล้วก็ สถานีช่วยเหลือนะครับ ก็จะใส่ comp นี้ส่วน ใบข้างบนนี้ก็ลองสลับกันดูนะครับ ก็จะมีผลต่อการฮิวนะครับ ดาวพิพากษาเนี่ยมันแรงมากนะครับ เดี๋ยว ผมลงให้ดูแบบขำๆนะครับ สมมุติว่าเราตีเสาไม้นะแล้วผม เปลี่ยนดาวนะครับ ผมใช้ดาว ตัว burst นี่ดูนะ เอาธรรมดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูตอนมันตีนะ3 2 1เวลายิงนะครับ มันก็จะปิ้วนะครับ หลังจากนั้นก็ดู damage นะ มันก็จะพุ่ง สีแดงเนี่ยคือแรงมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูใหม่เมื่อกี้ 3.1p auto นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเซต burst burst ก็คือดอกเดียวนะครับ ดอกเดียวขี้แตกนะ แล้วกด skill มือ เดี๋ยวผมไปตั้งค่ากด skill มือก่อน โอเค มาครับ เมื่อกี้ 3.1p ใช่ไหม กด ปากปากปากนะครับ เดี๋ยวลองดู damage ที่จะออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงขี้แตกขี้แตนนะครับ ดูนะฮะ เปี้ยง โอ้โห ก็ไป 6.4p นะครับ เมื่อกี้ 3 อันนี้ 6 นะครับ ก็แรงมากดูสีแดงคือแบบ แรงจัดแต่ cooldown ก็คือ 1 นาทีนะครับ ก็ สำหรับเซตไอแดง burst เนี่ยนะเซตดาวพิพากษา burst เนี่ยผมก็เอาไว้ลงพวกแบบ พวกท้าทายนะครับ เอาไว้ลง ท้าทายที่แบบเอาไปช่วยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนในการลงมังกรนะครับ ผมก็จะใช้ไอตัวนี้ตีนานนะครับ ก็จะใช้ comp การ์ดตามนี้เลยนะครับ ส่วน เปิดไปที่อินโฟกราฟิกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าให้ดู นี่ นะครับ ก็ ไอตัวดาว Judgment Star เนี่ยก็สามารถที่จะสลับได้นะก็คือท้องฟ้าไอต้นไม้กระจกแล้วก็แมวดาวไอตัวสำคัญเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแมวกากับตัวดาวเนี้ยน่าจะเป็นตัวสำคัญนะครับ แต่ว่าผมลองมาแล้วเซตที่ผมใช้ก็ค่อนข้างแรงนะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น comp ของผู้เล่น เซิร์ฟจีนนะครับ ที่ของช่องพี่เชอรี่โรสเขาเอามาลงไว้นะครับ ก็จะมีไอตัวนี้2สายนะครับ ก็จะมีสายที่ออก skill เร็วก็คือใส่ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ใช้เนี่ยดาวกระจกนกกาท้องฟ้านะครับ ดาวกระจกนกกาท้องฟ้าเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็เซต1นาที ส่วนไอตัวดาว ตัวดาวงานเลี้ยงนะครับก็จะตะแก่นะครับ ท้องฟ้านกกากระจกค่อนข้าง fix นะครับ ส่วน ของพระเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าต้องไปลอง test ดูมันมีผลต่อการ heal มากๆนะครับ ก็ ลองดูนะครับสำหรับสายที่เป็น damage นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยนะไปค้นพบนะครับ เนื้อเรื่องหนึ่งมาว่าทำไมนะครับ Assassin เนี่ยต้อง ทำไม Assassin จะต้องทำลด cooldown 7% ไม่งั้นมันรวน คือผมเพิ่งเข้าใจวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ อ่ะ เรามาดูนะครับว่าตอนนี้ผมอ่ะใช้ ลดใช้พรสวรรค์เป็นสะท้อนฟ้าแลบนะครับแล้วก็ ตัวผมเนี่ยเดี๋ยวปิด skill ก่อนนะครับจะได้ไม่งง ตัวผมเนี่ยนะครับลด cooldown อยู่ที่ 7% พอดีนะครับ ดูนะฮะ ตัวผมเนี่ยลด cooldown อยู่ที่ 7% คราวนี้ ไอตัวแอดเนี่ยนะ ไอตัวแอดเนี่ยมันจะมี stack ของเงา นะครับคือถ้ามันเกิน 7% เมื่อไหร่อ่ะ combo มันจะรวน อย่างตัวอย่างเช่นเดี๋ยวให้ดูบนหัวนะครับมันอาจจะดูยากนิดนึง ปึกปึกปึกดู skill เงาตรงเนี้ยครับ6 7 9 10 12 13 15 16 20แล้วมันก็ลูดลงมานะครับมันจะรีด damage ได้สูงสุดเลยนะครับตอนนี้ 1.5p คือถ้าเราใช้ cooldown 7% แล้วเราเข้ามากดเรียง skill และ auto อ่ะคือมันจะได้ full stack ที่ 20% คือยังไงก็ 20 รูดตอน 20% ซึ่งมันจะรีด damage ได้สูงสุดนะครับ คือแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวลด cooldown ที่ เกิน 7% ขึ้นไปเนี่ย ผมไป test มาแล้วนะครับ damage ต่างกันหลัก P นะครับคือประมาณ 30% เยอะมากนะครับอันนี้คือกดกี่ครั้งก็จะได้ stack อยู่ที่ 20 นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือ combo มันจะไม่รวน อันเนี้ย14 16 20 เห็นไหม20 รูด 20 รูดนะครับแต่ถ้า นะครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับลองดูผมจะเปลี่ยนเป็น ลด cooldown ให้นะครับ แล้วก็ ครับโอเค เดี๋ยวลองดูใหม่ นะครับ ถ้าเราตอนนี้ลด cooldown ผมน่าจะประมาณ 15% นะครับ คือ skill มันออกบ่อยแต่ขณะเดียวกันไอการกดคอการใช้ skill เงาอ่ะตอนนี้7 10 12 13 15 16 20ดอกแรก20ถูกต้องนะครับเรามาดูดอกที่2กดกดกดอันนี้คือ auto นะ จริงๆก็คือกด auto ได้เลยนะครับ12 14 15 17เห็นไหม17มันรูดแล้วคือมันทำให้ damage ช่วงท้ายอ่ะมันไม่แรง คือมันเก็บ stack ได้17แทนที่จะเป็น20เนี่ย damage แค่ 1.0p คือตอนแรกเมื่อกี้ 1.5 นะครับ ดูนะ17 17มันก็รูดแล้วนะครับมันทำให้การ combo อ่ะมันลวนนะครับก็เลยทำไมจะต้องนะลด cooldown อยู่ที่ 7% เท่านั้นนี่ก็คือผมเพิ่งเข้าใจวันนี้เนี่ย16 16 มันรูดแล้วดูดิ damage คือ 1.0p แล้วก็ ตัว damage ของแอดเนี่ยมันอยู่แค่ skill กลยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะใครที่ยังไม่ได้อัพนะครับ อย่างเนี่ย พูดง่ายๆคือเราจะทำ4ดาว 4 ดาวเนี้ย เพราะทุกๆ 4 ดาวมันจะลด cooldown 1%เว้ยถ้าสมมติว่าไอ skill เนี้ยสมมตินะ ไม่ต้องอัพขึ้น 4 ดาว ถ้าอัพขึ้น 4 ดาวคือรวนเลยทิ้งไว้ช่างแม่งคือเราไปอัพแค่ skill เงาสะท้อนค่าพอครับ คือเลี้ยงไว้แล้วก็อย่าไป 4 ดาวทองด้วยก็คือ 3 ดาวทองก็พอแล้วนะครับก็คือต้องเลี้ยง cooldown ไว้ที่ 7%มันถึงจะ full auto และรีด damage ได้สูงสุดนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้มานะครับ จากการเล่น Assassin แล้วก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ดาวใหม่นะครับ ต่อให้พลังลดนะครับ แต่ความแรง สุดๆมากนะครับ แล้วก็เราต้องเริ่ม ปั้นไอ้นี่ใหม่หมดนะครับ ผงกับกุญแจเนี่ยครับ เราก็จะได้ดาวใหม่ กุญแจใหม่ ผงใหม่นะครับ ก็ต้องมาปั้นเก็บ Attack เก็บอะไรกันนะครับ แต่ว่า damage นะครับก็ แรงกว่า <laughs> จะเรียกไง damage แรงกว่าครับ แรงกว่าดาวเก่า อยู่นะ แต่ผมก็เห็นบางคนก็ใช้ดาวเก่านะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมลองใช้ก็คือดาวใหม่ ค่อนข้างแรงกว่าต่อให้ Attack ผมจะแบบน้อยลงแล้วพลังหายไป 10 ล้านนะ แต่ damage คือพุ่งขึ้นเยอะมากนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับดาวใหม่แล้วก็ trick ของ Assassin นะครับสำหรับใครที่จะปั้นสายนะครับ เลือกปั้นทางเดียวเลย ถ้าชอบสายดาวพิพากษาก็ปั้นพิพากษานะครับ ถ้าชอบสาย auto ก็ปั้นดาวงานเลี้ยงนะครับ เอาที่ตัวเองชอบก็คือถ้าสาย DPS เนี่ย ก็จะปั้นได้ 2 สายนะครับ เลือกเลยเดินทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระก็หรือ tank full tank ยิงๆ ก็ค่อนข้างไปบังคับดาวสถานีนะครับผม เพราะว่ามันจะเพิ่มการ heal นะ มันเพิ่มการ heal แล้วก็ลด damage นะครับ เพราะฉะนั้นตัวดาวนี้ก็เลยมีผลต่อการ heal นะมันก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยแยกสายได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้เมโลก็ 5 ดาวแล้วนะครับ 5 ดาวแดง นะครับ 1175 นะครับ มีเศษอีกพืบเลยแต่ไม่มี ขาดเศษอีก1อันนะครับ แล้วก็ รอเรื่อยๆครับ เล่นรอ wishlist ดองของเล่นไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องเครียดไม่ได้เติมอะไรมากเลย ตอนนี้ก็คือเติมแค่แพ็ค เนี่ยดาวร่วมทางแล้วก็เน้นดองของเอานะครับ ไปตามมีตามเกิดนะครับนี่ก็ไม่ได้ต่ออายุนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้กดแพ็คอะไรเลยนะ ก็ สนุกสนุกไปครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะ ก็อย่ารีบร้อนเพียงแต่ว่าวางแผนทรัพยากรกับการอัพให้ถูกนะครับผมเท่านั้นก็จะสนุกแล้วก็มี damage แล้วก็ เล่นมันนะครับ แล้วก็ไปลง mechanic บ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ ไปดูช่องพี่เชอรี่โรสได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามกันก็ได้ หรือใครมี trick ดาวใหม่ๆ ก็ลองแจ้งกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมที่ลองใช้ก็ตอนนี้แบบนี้เฟี้ยวสุดนะครับ ผมก็จะ สรุปนะ ผมแบ่งออกเป็น 2 เซต เซตแดงตีนานเอาไว้ลงมังกรนะครับ เซตแดง burst ไว้ลงมิติแดนลับลงท้าทายช่วยที่แบบดอกเดียวผ่านเปี้ยงแรงจัดนะครับ แต่ว่าผมกำลังปั้นดาวงานเลี้ยงอยู่นะครับ ซึ่งถ้าดาวงานเลี้ยง ดาวสูงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะแรงกว่าดาวพิพากษาแล้วนะครับ ผมก็ปั้นสายนี้แต่แค่ตอนนี้ใช้สายนี้เล่นเฉยๆนะครับผมก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ดูช่องนะครับ แล้วก็อยู่เซิร์ฟ1ถึง27นะครับ อยากจะเข้ากิลนะครับ ก็ เข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันมีเพื่อนๆพี่ๆช่วยกันเล่นนะครับเฮฮานะครับกิลก็ 110775 นะครับ ABSTRACT นะครับ3วัน 3 วันใครไม่ on ก็ผมเอาออกนะครับ ก็จะได้แบบ active ช่วยกันเล่นนะ ไม่ต้องเครียดแค่เล่นทุกวันก็พอนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ